สวัสดีครับ วันนี้ตะมอกจะพามาดู มุงสังกะสีนะครับ วันนี้จะมุงสังกะสีนะครับ มุงสังกะสีก็จะเสร็จนะครับ แล้วก็จะต่ออีกข้างหนึ่งครับ ฝั่งทางโน้นนะครับ จะต่อฝั่งทางโน้นอีกข้างหนึ่งนะครับ สั่งเสามาแล้ว3 เสานะครับ ต่อเพิ่มอีกนะครับ ต่อข้างหน้ากับข้างนี้แล้วก็อีกข้างฝั่งทางโน้นนะครับ ตรงที่ตากผ้านะครับ จะรื้อออกหมดเลยนะครับ ตรงนั้นนะครับ มันมองไม่ชัดนะครับเนาะแสงแดดมันสะท้อนใส่กล้องนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ นี่ดูเขามุงสังกะสีแล้วนะครับ มุงสังกะสี วันนี้ก็น่าจะเสร็จนะครับ แค่มุงสังกะสี
3 วันทำงาน1 วัน นี่แล้วตีมันอ่ะนี่ยังไงพัดลมแล้ว
ชมไปก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวตะมอกจะพาเดินดูรอบๆนะครับ
13 13 ครึ่ง
อะไร13
13 13 3 3 13 เป๊ะ
แผ่นแรกนะครับ แผ่นแรกนะครับ
13
ไม่ยัง
3
เดี๋ยวเอาออกหมดนี่ละ
บอ
เพิ่งขึ้นแผ่นแรกนะครับ
3
เอาแล้วยูทูบ มาไม่เห็นได้ว่าเอาข่าว
มันได้ขอบอยู่ดันนะ โทษโทษไป เพียงพัดลมเลย
นะคะหมอแล้ว
3 2 13 7
เดี๋ยวส่วนต้นอันนี้เดี๋ยวจะขุดออกนะครับ จะขุดออกต้นอันนี้นะครับ แล้วก็เอาหินไปไหลข้างในนะครับ พอเขามุงสังกะสีเสร็จก็จะเอาพวกตะแคร่ออกมาไว้ข้างนอกนะครับ แล้วก็เอา
เปลี่ยนก็ได้
หินที่กองอยู่เอาไป ไหลข้างในนะครับ เพื่อจะทำการเทพื้นนะครับ
น็อตยังไม่ได้หา
ค้างมาเถอะ นั่นน่ะ กระเป๋านะที่พวกรถพวกเลยก็ถูกไว้ข้างนี้เอาไว้ดู น็อตมาห้ามรถ ได้ถูกแป๊บแล้วก็ไปไว้อยู่รถ ไปยืนที่
ได้ขนออกหมดนะครับ พวกกองไม้พวกอะไรอยู่ข้างในได้ขนออกหมดนะครับ
จะหมุนไปทางไหนแต่เวลาจะหมุน เขาไปทางนั้นเขาทางนั้นน่ะ
เอาอ่ะ
เดี๋ยวถ้ามุงเสร็จจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับ ตอนนี้กำลังขึ้นแผ่นแรกนะครับ
ได้อยู่
ดูมันไม่สวยนะครับเนาะแสงแดดมันสะท้อน
ใช่ผมเล็ก อากาศร้อนมานั่งมันก็ตื่นไหวแท้ ลมไม่พัดเนาะ
โอ๊ยไม่
<laughs>
อย่าตกมาก
เฮ้เด้อ
จะมาถามตาม
นี่เห็นไหมนางงามเดินผ่านกล้องนะครับ <laughs> ไม่รู้แกจะไปไหนเนาะ ดูใหญ่ขึ้นทุกวันนะครับขนุนใหญ่ขึ้นทุกวัน เริ่มจะสุกแล้วนะครับเริ่มจะสุกแล้ว
เอาไว้ดึงไง
ดูบรรยากาศสิครับท้องฟ้า
ดึงบ่มาแล้วก็ย่า
แต่ผมจะให้ดูขนุนอีกต้นหนึ่งนะ เมื่อก่อนนะมันดกครับพอลมมามันหล่นหมดเลยขวนมันหล่น ต้นนี้ก็หวานนะครับนี่เห็นไหมแต่ละต้นนี่ ดูความดก เมื่อกี้หล่นหลายลูกนะครับมันหล่นลมพัดขวนหล่นนี่ โน่นตรงโน้นก็มีนะครับโน่นตรงโน้นก็มี ดกครับปีนี้ดกแต่ว่ามันเพิ่งหล่นหลายลูกนะครับลมพัดแล้วมันหล่นเองนะครับ โอเคนะครับฝากกดติดตามช่องลุงม๊อกป้าถอนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับคลิปนี้ผมขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ